พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Guncho เกมมือถือสวมบทเป็นคาวบอยต่อสู้แบบแนว Turn-Based ที่พ่วงระบบ roguelike เข้ามาด้วย เดี๋ยวผมเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ มาถึงก็ให้เลือกก่อนว่าจะเดินไปทางไหน ผมมาบล็อกนี้กันแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีศัตรูผุดขึ้นมาไง โอเค เดี๋ยวไอ้นี่มันจะโยนกับดักนะครับ ผมตายแน่เลยแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะว่ามันมีขึ้นกระโหลกแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหลบมันตรงนี้ก่อน อันนี้มันวางกับดักแล้วไอ้นี่กำลังจะวางนะครับ แต่ไอ้นี่ก็กำลังจะโจมตีผม เพราะฉะนั้นผมก็สามารถยิงสวนออกไปได้ 2 ทิศทาง ก็ยิงทิศทางขวาก่อน โอเค ยิงเสร็จแล้วกระสุนจะหายไปต้องรอ reload นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเห็นว่าช่องที่เรายิงอ่ะมันมีการหมุนไปรอบนึงใช่ไหมครับ ช่องนี้เราจะยิงไม่ได้แล้วนะครับ ต้อง reload ก่อน โอเค คราวนี้ดูจากทรงแล้ว เดี๋ยวนะ คนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร คนนี้กำลังจะทำอะไรบางอย่าง แต่ผมยิงได้ก่อน ยิงไปก่อนเลย โอเค เรียบร้อย คนต่อมา เขาจะโยนกับดัก แต่ผมหามุมยิงเขาไม่ได้อะเพราะว่ากระสุนผมด้านขวายิงไปแล้วไง งั้นผมก็ต้องหลบมาด้านล่าง โอเค confirm ด้วย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมันจะเตะกับดักใช่ไหมครับ งั้นก็ทำอะไรไม่ได้ก็เคลื่อนไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน ล่อให้มันเดินมาหาเราก่อน หรือไม่ต้องก็ได้ ผมเดินไปหาเขาก็เลยก็ได้ อ่ะ ผมยิงไม่ได้เห็นป่ะ เพราะว่าไอ้นี่มันรู้เหลี่ยมเวรกรรม โอเค อันนี้ยิงได้แล้ว ยิงเลยด้านซ้าย โอเคครับผม เรียบร้อยผ่านไปแล้วหนึ่งด่าน คราวนี้เขาก็จะให้เราเลือก skill นะครับ ซึ่งมีทั้ง Active แล้วก็ Passive นะครับ เดี๋ยวลองดู Passive ก่อนกันละกัน ดูซิสุ่มอะไรมาให้ผมบ้าง มีการชิ่งนะครับ ยิงไปเสร็จปั๊บชิ่ง แต่มันจะ random นะครับ ตัวนั้นต่อมา burn นะครับ อันนี้โจมตีใส่เป้าหมายเสร็จปั๊บรอบๆ คนที่อยู่ตรงนี้จะติดเผาไหม้ไปด้วยครับผม ส่วนอีกอันนึง knock back จะคล้ายๆเมื่อกี้เลย พอเราโจมตีใส่เป้าหมายเสร็จปั๊บ คนที่อยู่ใกล้ๆจะโดนทำให้กระเด็นไป1ช่องครับ งั้นเอาไหนดีเอาติดเผาไหม้แล้วกันลองดู รอบนี้ศัตรูเกิดกระจายกระจายกันครับ งั้นเดี๋ยวผมอยู่ไกลๆระเบิดหน่อยก็แล้วกันครับ ระเบิดอาณาเขตกว้างเหมือนกัน เฮ้ยไอ้นี่มันยิงโดนผม2ตัวเลยอ่ะ งั้นผมต้องหลบมาฝั่งนี้ก่อน โอเค ไอ้นี่มันจะเตะไอ้นี่ใส่ผมละ หาจังหวะยิงไม่ได้เลยครับ เพราะว่าไอ้ขวาบนก็จะยิงผม ไอ้นี่ก็จะเตะกับดักมา งั้นผมก็ต้องหลบมาตรงนี้ มีทางเลือกเดียว โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะยิงไปด้านขวาล่างเนาะ เรียบร้อย แล้วก็ยิงด้านขวาได้ โอเค มันจะเตะระเบิดทำไมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ เดินไปก่อน เดินไปอีก เรียบร้อย เพลินๆดีครับผม เดี๋ยวรอบนี้ผมลองเลือก Active Skill ดูกันละกันก็คือ Ability นั่นเองครับ ดูซิว่าสุ่มอะไรมาให้ โอ้ มีการสลับตำแหน่งด้วย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ เวลาเราจะโดนยิงเราสลับตำแหน่งให้มันมาโดนยิงเราแทนนะครับ ตัวนั้นต่อมา Bullet Speed ครับเขาบอกว่าโจมตีไปแล้วนะครับ มันจะมีการโจมตีใส่ด้านหลังอีกหนึ่งเป้าหมาย ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหนด้วยกระสุนนัดเดียว พูดง่ายๆคือเหมือนกับเรายิงไปแล้วกระสุนโดนศัตรูปั๊บมันแยกออกอีกอันหนึ่งก็ไปโดนอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกอันนึงคือ multi-shot ครับหลังจากที่เรายิงเป้าหมายแรกไปแล้วเนี่ยแล้วเขาจะยิงเป้าหมายที่เหลือในทิศทางที่เรามีกระสุนอยู่นะครับส่วนตัวผมชอบอันแรกสุดแฮะงั้นก็เอาอันนี้กันละกันนะครับจะได้เปลี่ยนตำแหน่งให้ศัตรูมารับตีนแทน โอ้โห ด่านนี้คือแบบ โหดอ่ะมีระเบิดเยอะมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมลงมาตรงนี้ก่อน แล้วมีหน่วยโยนระเบิดด้วยครับมันจะโยนใส่ผมไอ้นี่ก็จะโยนกับดักมาทางนี้ ผมยิงมันไม่ได้เลยอ่ะ ขยับก่อนแล้วกัน โอ้ด่านนี้ยากด่านนี้ยาก มันจะเตะระเบิดมาโดนถังระเบิดตรงนี้ เอาไงดีเนี่ย ไม่รู้หลบได้ป่ะนะหลบมาทางนี้ก่อน หลบได้ครับหลบได้ ไอ้นี่มันพยายามหนีผมผมก็จะตามไปจัดการมันโอ้โห สตันไปหนึ่งเทิร์นเลยครับ ระเบิดอีกปะเนี่ย เรียบร้อยเลยโอ้โหยากเลยเนี่ยด่านเนี้ย ยากเลยครับโอ้ เดี๋ยวเราลองดูโฆษณาเพื่อเล่นใหม่สักรอบหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดว่าเราไม่ดูโฆษณาก็จะต้องกลับไปเริ่มด่านแรกเนาะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ผมยิงถังระเบิดทิ้งไปก่อนเลยกันเราจะได้มีทางหนีครับผมโอเค ไอ้นี่มันจะยิงใส่ถังระเบิดผมจะโดนอีกแล้วสินะถอยมาดิ โอ้โหกระเด็นจริง ไอ้นั่นมันจะโยนระเบิดแต่กูกระสุนผมไม่มีเวรกรรม แล้วหลบด้านซ้ายล่างก็ไม่ได้แล้วครับ มาทางนี้แล้วกัน ไอ้นี่มันจะยิงผมแล้ว ผมต้องหลบก่อน โอ้โหทั้งขึ้นทั้งล่องเลยว่ะหลบอีกหลบอีก ไอ้นี่โดนกระเด็นไปอ้าว <laughs> ยิงมันกระเด็นไปแล้วมันสั่งยิงใช่ไหมล่ะมันกระเด็นไปแล้วมันก็ตูมเลยโอเคหนีรอดผมหลบก่อน ไอตัวกับดักระเบิดมันยังไม่ทำอะไรกับผมนะครับโอ้โหดูดิ โหดจริงๆไอ้พวกนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ระเบิดมีปัญหาแน่นอนครับลองถอยดู ยังโดนอยู่ไหมไม่โดนแล้วเนาะ โอเค อันนี้มันโดนกันเองครับ และอันนี้มี2จังหวะเลยทั้งซ้ายทั้งบนนะครับงั้นถอยไม่ค่อยได้ยิงใครเลยเนี่ยโอเคยิงกันเองเรียบร้อย <laughs> โหดจริงๆเลยไอ้นี่เนี่ยปัญหาคือไอ้นี่มันแอบอยู่ด้านหลังต้องหาจังหวะยิงกัน ถอยมาตรงนี้แล้วกัน อ่ะมาอันนี้ผมยิงได้ เรียบร้อย ด้านบนว่าไง เหลือแค่ตัว โยนกับดักอย่างเดียวผมไม่กลัวแล้ว โอเคชนะแล้วล่ะ โอ้โหโคตรท้าทายเลยด่านนี้ล่อ over ไปรอบนึง คราวนี้ผมว่าเอาพวก passive เหมือนเดิมดีกว่าว่ะเพราะว่า ability ยังไม่ได้ใช้เลยอะรอบนี้มียิงชิ่งมียิงระเบิดแล้วก็ดึงชิ่งเหรอกลัวมันชิ่งแล้วเข้าตัวเองว่ะเอาระเบิดดีกว่า เรามียิงไปแล้วติดเผาไหม้ใช่ไหมคราวนี้มีระเบิดด้วยครับศัตรูต้องร้องขอชีวิต รอบนี้ โอ้โหศัตรูมาด้านขวาด้านบนอ่ะ มาทางนี้ก่อนละกันไม่รู้จะ work เปล่า มีตัวโยนระเบิดอีกแล้วเอาไงกับมันดีเนี่ยมีตัวยิงผมด้านบนอันนี้ตัวโยนระเบิด งั้นต้องหลบมาทางนี้ ไม่พ้นแน่เลย เดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อนละกันด้านขวาไป เฮ้ยระเบิดจะระเบิดแล้ว งั้นก็ หลบมาด้านขวาแล้วกันเพราะไอ้พวกนี้น่าจะโดนระเบิดกันเยอะ ตั้มเรียบร้อยจริงด้วยครับอันนี้ก็จะโยนระเบิดอีก แต่ว่ามันติดไฟแล้วไงมันจะระเบิดเลยเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็จะตายไปด้วยงั้นผมหลบมาทางนี้แล้วกัน ไม่โอ้ยเรียบร้อยไอ้นี่ติดสตันด้วย ตัวมาเพิ่มแล้ว โอ้โหอย่างยากเลยด่านนี้ หลบอย่างเดียวปาระเบิดมาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ไอ้นี่มันก็จะปาระเบิดไฟใส่ผมครับ เอาไงดีไอ้นี่ระเบิดไอ้นี่ก็น่าจะโดนเองแล้วก็ด้านซ้ายไอ้นี่มันยิงผมไม่ได้งั้นผมต้องยิงไอ้นี่ก่อนดีกว่าวะ อุ้ยแล้วระเบิดด้วยเพราะว่าเราเพิ่งเลือก ability เมื่อกี้มาใช่ไหมยิงแล้วระเบิดเลยอย่างโหด งั้นเดี๋ยวผมลงมาด้านล่างแล้วกัน โอเคนี้ก็มีกระสุนยิงไอ้พวกนี้พอดีโอเค ผมไม่รู้พูดไปยังถ้าเกิดว่าเรากดตัวเนี้ยเวลาเราเดินหรือเรายิงอ่ะกระสุนมันจะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหศัตรูมาอีกเพียบเลย มันทำอะไรอ่ะ มันจะขวิดผมเหรอแต่ว่ามันไม่ได้แจ้งเตือนว่าผมจะตายในรอบหน้านะ แต่ผมยิงมันได้ไม่เราลองดูก่อนแล้วกันถอยก่อน จะ อ๋อเข้าใจแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วมันก็จะชนใหม่ ยากว่ะ ยากว่ะงั้นผมต้องเหยียบมาทางนี้ ไป ชน ไอ้นั้นตายไปเลยเยี่ยม อันนี้ก็จะชนแต่ว่ามันจะติดไฟ เอาไงดีวะเนี่ย มาทางนี้ก่อนละกัน ชน ติดไฟตายไปแล้วครับ โอ้โหมันจะระเบิดหมดเลยและไอ้นี่จะยิงผมงั้นก็ต้องถอยมาทางนี้ ไอ้นี่จะโยนระเบิด แค่โยนระเบิดเฉยๆไม่มีปัญหาหรอก งั้น ยิงมันไปก่อนแล้วกันโอ้กดผิดกดผิดกดผิดต้องกดที่กระสุนถ้ากดที่ศัตรูมันเอาไว้ดูข้อมูลขอโทษยิงเลย อย่างนั้นมันก็โยนแค่อันเดียวผมจะได้หลบได้ แล้วปาระเบิดเอ้ยไม่ให้โยนระเบิดตรงนี้โอ้ยเกือบไปเกือบไป กลัวลูกหลงว่ะถอยก่อนแล้วกัน มันจะโยนละ แค่โยนเฉยๆยังไม่ระเบิดไม่มีปัญหางั้นยิงไอ้นี่ไปก่อนเลยเรียบร้อย อันนี้ผมยิงสวนไปก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเอาไงดี เปลี่ยนทิศทางกระสุนดีกว่า ผมเดินมาปุ๊บนี่ไงเห็นไหมมันจะ reload มาฝั่งนี้ โอเคชนะละ เรียบร้อยโคตรท้าทายเลยด่านนี้ท้าทายมาก คราวนี้ผมก็เลือก passive เหมือนเดิมนะครับเวรกรรมมีแต่อันที่ผมไม่อยากได้ทั้งนั้นเลยอ่ะเอากระสุนชิ่งกันละกันเพราะอันนี้ก็คือยิงอยากได้แต่เรามีแล้วไงถ้าเกิดเลือกอีกมันจะบวกไปอีกใช่ไหม งั้นก็เอาให้สุดทางไปเลยก็แล้วกัน ดูรอบนี้แล้วศัตรูนี่มากันไม่หวั่นไม่ไหวเลยงั้นหลบมาช่องนี้ก่อนละกัน ไอ้นี่ปาระเบิด ไอ้นี่ยิงไม่โดน ไอ้นี่ก็ยิงยังไม่โดนไม่มีใครยิงโดนผมยกเว้นไอ้นี่งั้นก็เอาไอ้นี่ก่อน เรียบร้อย โอ้โหคราวนี้โดน2คนเลยครับเอาไงดี โชคดีนะไอ้นี่ไม่ยิงมาด้วยถ้ายิงมาด้วยผมต้องใช้คำสั่ง swap เปลี่ยนตัวแต่ว่าผมว่าผมเก็บไว้ก่อนวะหลบมาก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ก็ยังยิงผมอยู่ไอ้นี่ก็ยังยิงผมอยู่ ผมต้องถอยครับคือหลบได้นะระยะมันไม่ถึง ถอยแล้วกัน โอ้โหเป็นไงยิงบึ้มกันเองครับกระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทาง เอาล่ะไม่มีใครยิงผมยกเว้นคนด้านบนงั้นยิงคนด้านบนก่อนเรียบร้อย ขวาล่างเหรอได้ แต่ศัตรูกำลังจะเกิด ด้านซ้ายผมยิงไม่ได้ โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย มีคนจะจับผมด้วยดูดิหลายคนเลยงั้นถอยก่อน อ่ะ เอ้ยเรียบร้อย <laughs> อุ้ยกระเด็นแค่กระเด็นเฉยๆ เอาไงดีด้านซ้ายล่างผมยิงมันไม่ได้วะ แต่รอบหน้าน่าจะได้นะ นี่ได้ละถ้ามันไม่ขยับมาด้านขวานะ อ่ะ จะปาระเบิดสวนเว้ย เฮ้ยไอ้นี่จะจับงั้นผมหลบโยกหลบให้มันจับกันเอง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีไอ้นี่ก็จะจับเหมือนกันครับ เอาไงดีวะเปลี่ยนตำแหน่งดีไหม swap ไหม swap ไม่ได้อีก งั้นเดี๋ยวถอยมาฝั่งนี้กัน และไอ้นี่เดี๋ยวก็จะโดนไอ้ตัวบนฮุก งับเรียบร้อย <laughs> ไอ้ตัวนี้เหรอจะโยนระเบิดผมยิงไม่ได้อีก เอาไงดีวะหมุนกระสุนหน่อยแล้วกัน ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ต้องหมุนทางนี้ โอเคอ้าวตายเหรอ อ๋อมันกระเด็นไปโดนตะบองเพชรโอ้โห ก็เรียกได้ว่าโคตรท้าทายเลยเกมนี้ ส่วนคนที่อยากจะเล่นมันกว่านี้ก็ซื้อเกมเต็มได้ในราคา200 บาทนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนจากลากันไปไปดู setting กันดีกว่าด้านซ้ายบนนะครับมีการปรับเสียงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ให้เกมมาสอนใหม่ได้เนาะแล้วก็จะมีคู่มือของพวก monster นะครับแล้วก็มี gamepad manual ก็คือวิธีการบังคับนั่นเองครับอันนี้สำหรับคนที่ต่อจอยนะถ้าเกิดว่าใช้ในมือถือปุ่มมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นตรงหน้าจออยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาษาผมเลื่อนหาดูแล้วมันไม่มีภาษาไทยนะเนี่ยไม่มีนะครับมีแค่นี้ตามที่เห็นนะครับส่วนเรื่องของการล็อกอินเนี่ยจริงๆเขาให้เราล็อกอินผ่านทาง Google Play อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดย้ายไปเล่นเครื่องอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ